สวัสดีครับ ผมน้ำชาเมืองเพชรนะครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ ตั้งแต่ผมเกษียณมานะครับ ผมก็เที่ยวนะครับ เที่ยวทั่วประเทศไทย เพราะว่าเราเหนื่อยมามากเลยนะครับ ทำงานรับราชการมาเกือบสามสิบปี ก็ทำงานจำเจตลอดนะครับ งานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ของเรา งานส่วนใหญ่ก็เป็นงานควบคุมโรคนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ มันก็เหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ เออเราเรียนมาด้านสาธารณสุขครับ จบสาสาธารณสุขศาสตร์ครับผม ก็ต้องทำงานที่ตรงกับสายงานของเรานะครับ ผมเริ่มต้นมาจากสายช่างนะครับ จริงๆก็เอ่อจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจในชีวิตมากจนเกินไปนะครับ ก็คิดว่าเออความสามารถของเรามีแค่ไหน เราก็ไปไปตามที่เราต้องการนะครับ เริ่มต้นก็คือเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ชวน แต่เราก็ชอบนะครับ งานสายช่างนะครับ ผมเรียนจบช่างกลปทุมวันนะครับ ปวช แล้วก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทไทยเมลอนเทคไทย ไทยอเมริกันเทคไทย แถวแถวคลองหนึ่งนะครับ รังสิตปทุมธานี ก็ได้ทำงานเกือบปีนะครับ ก็สนุกดีนะครับ คนงานก็ประมาณ สามหมื่น คนนะครับ เป็นโรงงานทอผ้า พอจบมาสายช่างเราก็เป็นได้เป็นช่างประจำโรงงานนะครับ ของบริษัทไทยเมลอนเทคไทย แต่ตอนนี้ก็เลิกไปแล้วนะครับ อยู่แถวแถวคลองหนึ่ง เลยรังสิตไปนะครับ ไม่ถึงนวนคร แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับ เป็นช่างซ่อมบำรุงของเครื่องจักรนะครับ ก็เป็นเครื่องจักรไอ้ทอผ้านะครับ มันง่ายมาก แต่เราก็ต้องใช้ความอดทน ในโรงงานนะเสียงดังมากนะครับ เพราะว่าการทอผ้านี้จะเกิดเสียงดังมาก แล้วก็ไม่สายงานการผลิตนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ ทำงานทั้งวันทั้งคืนเป็นกะนะครับ เป็นกะ A B C แล้วก็ผัด H คือผัดกลางวัน เอ่อ คนที่ทำงานผัดกลางวัน ผมเป็นช่างต้องอยู่ผัดกลางวัน แล้วก็ เอ่อ เครื่องจักรตัวไหนที่มันเสียในเวลากลางคืน ก็ต้องรอผัดกลางวัน เริ่มต้นประมาณสองโมงครึ่งนะครับ ก็เลิกก็สี่โมงครึ่งตอนบ่าย ครับผม ทำงานแปดชั่วโมงนะครับ ก็ค่าแรงตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ เริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองครับ วันละนะครับ วันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็เริ่มต้นก็ ตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำมันก็อยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยบาทนะครับ สำหรับ กรุงเทพและปริมณฑล บริษัทไทยเมลอนนะครับ อยู่ที่ เขตปทุมธานี ซึ่งเป็นปริมณฑลของกรุงเทพ ก็ได้ค่าแรงแค่นี้ก็โอเคนะครับ วันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็เพิ่มขึ้นมาถ้าทำ โอ ที ด้วยมันก็ได้อีกสองแรงก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ตัวคนเดียวในสภาวะวัยรุ่นนะครับ จนผม ทำงานมาก็จนถึง ก็เกือบครบปีนะครับ เพื่อนก็ชวนไปสอบ ที่วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคเอ่อเชียงใหม่ ผมเลือกลงที่นครสวรรค์ไปกับเพื่อนสามคน ตกลงว่าผมสอบได้คนเดียว ก็เลยต้องเรียนต่อที่นครสวรรค์ สองปีนะครับ จบปวส จบปวสก็โอเค ช่างกลโรงงานเราก็มีความรู้ความสามารถนะครับ ได้ไปฝึกงานที่ กองกองบิน เอ่อที่ สนามบินดอนเมืองนะครับ อยู่ในแผนกซ่อมบำรุง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเขาทำงานเขาให้ ทดสอบงานประมาณสามเดือน แล้วเขาก็ให้ บรรจุนะครับ ก็ต้องเอาข้าราชการ สัญญาบัตรเป็นคนค้ำแล้วก็มีเงิน มีเงิน เขาเรียกว่าเงินอะไรล่ะเขาเรียกว่าเงิน เรา ห้าหมื่นบาทนะครับ เป็นเงินประกันความเสี่ยงของเขาคือว่าถ้าเราทำเสียหายเราก็จะต้องจ่ายตรงนั้นนะครับ ผมก็ทำไม่ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ว่าผมหาไม่ได้นะครับคนสัญญาบัตรผมก็หาไม่ได้ เอ่อเงินประกันห้าหมื่นก็ไม่ได้ก็ตกลงว่า ก็เสียใจนะครับก็นั่งรถไฟ ไปหาญาติที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ไปอยู่ตรงนั้นก็ ก็ได้เห็นความเจริญของเมืองหาดใหญ่นะครับก็ ก็ได้ ดูงานนะครับดูไปเที่ยวนะครับไปในลักษณะเที่ยวเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์ไปที่สิงคโปร์ เพื่อนพาไปนะครับเราก็ไปไม่ถูกหรอกแต่ว่าเพื่อนเขาพาไปเพื่อนเขาคนหาดใหญ่นะครับ ก็นามสกุลสุวรรณวงศ์นะครับ เออ พอญาติญาติเขาเป็นนายกเทศมนตรีชื่อนายเคร่งสุวรรณวงศ์ เขาก็เออยิ่งใหญ่ที่นั่นก็ได้พาไปเที่ยวทั่วเลยครับ แต่แล้วผมไปกัวลาลัมเปอร์ก็ได้ไปเจอกับ <coughs> สินค้านะครับ สินค้าบ้านเรานี่แหละครับ เป็น <coughs> เป็นตุ๊กตาผ้านะครับ เป็นตุ๊กตาขน ผมรู้เลยทันทีเลยว่าตุ๊กตานี้มาจากอำเภอ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมก็ซื้อ ผมก็คุยกับเขา โชคดีนะครับ ที่ผมอะสามารถที่จะพูดอังกฤษได้ก็พูดจีนได้นะครับอ่าแล้วก็คนที่นั่นส่วนใหญ่เนี่ยพื้นเพก็คนจีนนะครับ เขาก็จะพูดภาษาจีน แล้วก็พูดกับเขาได้ พอพอพอฟังก็รู้เรื่องนะครับ งูงูปลาปลา เขาบอกว่าตุ๊กตา ผมถามว่าตุ๊กตาเนี่ยตัวละเท่าไหร่เขาบอกว่าตัวละ แปดร้อย เอ่อประมาณเจ็ดริงกิตหนึ่งริงกิตนะครับเท่ากับเก้าบาท ก็เจ็ดแปดเอ่อริงกิตก็อยู่เกือบพันบาทนะครับ ผมรู้ว่าเออตุ๊กตาตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ที่บ้านเรา ผมก็เริ่มต้นตรงนั้น ผมก็เออกลับ ขอซื้อซื้อเขามาแล้วก็รับออเดอร์ เขาบอกว่าถ้าราคาไม่ถึงห้าร้อยนะเขาเอาเยอะเลย เขาจะสั่งเยอะเลย อ่า แล้วก็คุยกันมีขอเบอร์โทรขอโทรศัพท์ สมัยก่อนนี่ก็โทรศัพท์มันก็ลำบากนะครับ ไม่มีมือถือเหมือนสมัยนี้นะครับ เป็นโทรศัพท์บ้านท่าส่วนใหญ่ คนดีหน่อยเอ่อคนมีฐานะหน่อยก็ซื้อ เอ่อฟิลิปนะครับ โทรศัพท์ฟิลิป เครื่องละแสนนะครับ แต่โทรนาทีละยี่สิบห้าบาท เป็นของเซลูล่าก็สัญญาณคลื่นสัญญาณก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ไอ้ค่าบริการแพงมาก ประมาณนาทีละยี่สิบห้าบาท ผมก็กลับมานะครับ กลับมาที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็ เพื่อนออกทุนให้ประมาณ สามหมื่นบาทนะครับ ก็มาด้วยการพาเพื่อนมาเที่ยวด้วย แล้วก็มาสั่งสินค้าด้วย ที่อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรี ก็ ได้สินค้ากลับไป แล้วก็ ไปเลยครับ พากันไปที่กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ขาย เอาตุ๊กตานั้นขายนะต้นทุนนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมเอาไปส่งตัวละห้าร้อยนะครับ เขาไปขายตัวหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยเขาก็ได้ประมาณสามร้อยแต่ผมได้กำไรนิดหน่อยนะครับ กำไรนิดหน่อยของผมก็ประมาณสามร้อยแปดสิบบาทต่อตัวนะครับ ได้มากกว่าเขาอีก ก็โอเคเราเริ่มต้นตรงนั้นสตาร์ทได้ เราก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้ จนผม ทำอยู่ตรงนั้นหลายปีนะครับ ก็วิ่งไปขึ้นไป ลงมา ก็เลย เซ้งร้านนะครับ เซ้งร้านที่อำเภอหาดใหญ่ที่นิพัฒน์อุทิศสามนะครับ เอ่อก็เซ้งไปเยอะดูอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ส่งออก เป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา ของโพธารามราชบุรีเนี่ยครับ ถ้าตัวใหญ่ๆนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดแปดร้อยนะครับ เราไปขายตัวประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าสองพันบาทนะครับ กำไรเยอะก็โอเค ก็คือการเริ่มต้น อของวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับ จบมาก็ยี่อายุยี่สิบกว่าก็สามารถประกอบธุรกิจได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าประวัติต่อๆไปนะครับ คุยกันแค่สิบนาทีก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็